เธอคือที่หนึ่งของฉัน เธอคือทุกอย่างของฉัน คือเหตุผลเดียวที่วิ่งตามฝันดันด้นมาไกล เธอคงจะเหนื่อยจะล้า นั่นแหละที่เป็นปัญหา เนิ่นนานเท่าไรกันนะที่เธอต้องรอ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
จากความเสียสละของพวกเขา พวกเขามีอะไรจะบอกครับ
ครับวันนี้วันที่12ก็วันแม่นะครับถึงผมจะไม่ได้กลับไป บอกรักแม่ที่บ้านก็บอกทางนี้นะครับก็รักแม่ทุกวันนะครับ แม่ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆครับ
บ้านอยู่สตูลครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับบอกว่าคิดถึงแม่มากๆครับ อยู่นี้ไม่ได้กลับบ้านบอกแม่ว่ารักแม่มากๆครับ
บ้านอยู่นครศรีธรรมราชครับอยากบอกแม่ว่ารักแม่มากๆเลยครับ คิดถึงมากๆด้วยครับ จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเลยครับ พัทลุงครับ รักแม่มากๆเลยครับ อีกไม่กี่วันผมก็กลับไปแล้วครับ รักแม่นะครับ
วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนบอกรักแม่ทุกวันอยู่แล้ว วันนี้คุณบอกรักแม่หรือยังครับ
รอนะรอ แม่จ๋า ลูกสบาย ดี